วันนี้จะพามาดูการจัดงานวันแม่ งานที่มีประเด็นดราม่าได้ทุกปี ในส่วนของโรงเรียนเราก็จะมีการปรับกิจกรรมให้มีความเหมาะสมมากที่สุด ส่วนจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย กิจกรรมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ร่วมกันทำบุญตามกำลังศรัทธา ใครห่ออะไรมาก็ใส่บาตรได้เลย เนื่องจากนักเรียนโรงเรียนเราเยอะมาก จึงได้จัดให้พระนั่งอยู่กับที่แล้วให้นักเรียนเดินมาใส่บาตรพระแทนนะครับ น้องคนนี้เป็นนักร้องใหม่ที่ครูหมูเพิ่งออดิชั่นเข้ามา วันนี้ถือโอกาสพามารายงานตัวกับท่านผอ.ซะเลย จุดนี้เป็นมุมของเหล่าบรรดาคอนวอยที่จะขนข้าวสารอาหารแห้งหรือสิ่งของต่างๆ ที่ผู้คนมาทำบุญเพื่อไปส่งที่วัดนะครับ ก็จะมีรถกระบะ2คัน ซึ่งปกติถ้านานๆทีเราจัดงาน เราก็จะมีของประมาณถึง 4-5 คันรถนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าโรงเรียนเราจัดงานแบบนี้บ่อยนะข้าวของก็เลยจะน้อยลงไปตามลักษณะงานนะครับการจัดงานลักษณะนี้มีข้อดีก็คือทำให้คนที่ไม่ค่อยมีเวลาไปทำบุญที่วัดได้มีโอกาสมาทำบุญด้วยนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ prop ต่างๆ เราจัดเต็มเหมือนยกวัดมาไว้ที่โรงเรียนกันเลยทีเดียว สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในการทำพิธีสงฆ์แบบนี้ก็คือ จะต้องมีมัคคทายกประจำโรงเรียนนะครับ ซึ่งครูหมูก็เคยทำหน้าที่นี้เหมือนกันในช่วงที่ครูสังคมไม่มีนะครับ งานนั้นก็ทำเอาเราเหงื่อแตกสวดๆไปเลยทีเดียว เพราะว่าเราไม่ได้ถนัดในการทำอะไรแบบนี้นะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
และนี่ก็คือโฉมหน้าของครูผู้รับผิดชอบการจัดงานในครั้งนี้ ซึ่งทางโรงเรียนเราก็จะมีการผลัดเปลี่ยนคุณครูอยู่บ่อยครั้ง เพื่อให้คุณครูหลาย ๆ ท่านได้มีโอกาสมาจัดงานที่มีดีเทลเยอะขนาดนี้บ้างเพื่อเป็นประสบการณ์เนาะ อีกหนึ่งส่วนสำคัญที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือการเชิญคุณแม่มาร่วมนะครับ เพราะว่าวันแม่ก็ต้องมีแม่เนาะ โรงเรียนเราใช้วิธีการคัดเลือกคุณแม่ดีเด่นห้องเรียนละ1ท่านนะครับ แล้วก็เชิญมาร่วม ทีนี้ก็จะตัดประเด็นดราม่าในเรื่องของเด็กบางคนมีแม่บางคนไม่มีแม่ เพราะว่างานนี้ส่วนใหญ่ทุกคนไม่ได้เชิญแม่มาร่วม ส่วนใครจะมีปัญหาก็อยู่ที่ส่วนตัวเขาแล้วแหละนะ เพราะว่าคนจะมีปัญหายังไงเขาก็ต้องมีปัญหาอยู่ดี จริงไหมครับ หลังจากที่ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเสร็จแล้ว ก็จะถวายปิ่นโตถวายสังฆทาน และรับศีลรับพรจากพระเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีการทางสงฆ์งานนี้อิ่มบุญกันทั่วหน้าไปเลยจ้า นี่ครับไฮไลท์ของการทำบุญจะขาดไม่ได้เลยเชียวสำหรับการรับน้ำมนต์จากพระงานนี้เรามีท่านเจ้าอาวาสองค์ใหม่ของวัดห้วยปราบของเรา ท่านคือพระปลัดธนากรธรรมปาโสท่านเป็นพระธรรมทูตต่างประเทศนะครับทีแรกครูหมูก็สงสัยว่าทำไมท่าน speak อังกฤษกับครูต่างชาติได้คล่องปรือเลยนะครับทีนี้ก็หายสงสัยแล้วเพราะว่าท่านไปเรียนมาจากต่างประเทศนะครับนี่ก็เป็นทีมงานประถมอินดี้แดนน้องๆก็มาเตรียมพร้อมข้างเวทีเพื่อทำการแสดงในพิธีเปิดทีมงานนี้ก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเพราะว่าเป็นมือหนึ่งของครูตาลเลย น้องๆซ้อมกันแบบหามรุ่งหามค่ำเพื่อที่จะให้การแสดงออกมาได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับแอบกระซิบนิดนึงว่าทีมงานประถมอินดี้แดนรับจบทุกงานไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไร พวกเขาก็จะต้องมาทำการแสดงให้ ทุกๆงานงานไหนที่มีร้องขอมาครูตาลก็จัดให้หมดเลย ซึ่งการแสดงแต่ละชุดนี้จะไม่เคยซ้ำกันเลยนะซึ่งก็น่าชื่นชมมากๆนะครับว่ามีการคิดไอเดียแล้วก็ฝึกซ้อมกันมาแบบเต็มที่ทุกๆงานเลยนะครับเนื่องจากโรงเรียนเรามีเด็กนักเรียนประมาณ 1,500 คนโดมของเราไม่ใหญ่มากนะก็จะแออัดนิดนึงเวลาที่จัดกิจกรรมที่ต้องการรวมเด็กทุกคนแบบนี้ทางโรงเรียนก็จะพยายามลดภาพจำในเรื่องดราม่าที่ว่านักเรียนหลายๆคนพาผู้ปกครองมากราบไหว้แล้วก็บางคนไม่มีอะไรแบบนี้นะครับภาพจำของหลายๆคนก็จะเป็นประมาณนั้นอยู่แต่ว่าสิ่งที่คนอื่นไม่รู้ก็คือทางโรงเรียนได้พยายามปรับกิจกรรมให้เหมาะสมกับสังคมทุกวันนี้ไปแล้วแต่ว่าคนก็ยังมีภาพจำด้านนี้อยู่ก็เลยมีประเด็นขึ้นมาทุกๆปีซึ่งบางโรงเรียนก็ยอมแพ้กระแสต่อต้านนั้นไปจนงดจัดกิจกรรมไปเลยนะครับขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการกล่าวอาเศียรวาทและการจุดเทียนชัยถวายพระพรเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์หรือสมเด็จพระพันปีหลวงนั่นเองนะครับ
สองมือที่ดังไม่มีความสำคัญ คือสองมือที่ทำให้โลกหมุนไป และจะทุกข์ทนเดียวดายไม่มีความสำคัญ เป็นไปตามจิตใจ นำพา ให้เป็นไปตามต้องการ
และนี่ก็คือทั้งหมดของกิจกรรมวันแม่ของเราในปีนี้นะครับ ทุกๆอย่างผ่านการคิดผ่านการพิจารณามาดีแล้ว โลกต้องหมุนและกิจกรรมต้องเดินต่อไป หลายๆ อย่างอาจจะมีความถูกใจบ้าง และไม่ถูกใจบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดา โปรดใช้จักรยานในการรับชม พบกันใหม่กิจกรรมหน้า สวัสดีครับ